สวัสดีครับ และนี่นะครับอยู่กับ Meowcute cat นะครับ แล้ววันนี้นะครับจะมาทำคอนเทนต์ ใช้ unit ที่เป็น Legendary นะครับ อืม คลิป เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่าใช่ใช่ใช่ โอ้โหลืมรับเมื่อกี้ อืมแล้วก็ เอา Elf Camerawoman Dark Speakerman เออ เออ ไอ แดน Dancing Camera เอ้ย Dancing Speaker Woman แล้วก็ Titan ที วี Man ครับ อืม อาจจะดูด่าน Camera เฮช คิว ก็เอาแบบด่านที่มีแบบ เอ่อวางได้เยอะๆก็เหมือนเดิมนะครับ Toilet City เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นะครับคลิปหน้าจะมี เออจะมีคอนเทนต์เอ้ยไม่ใช่คลิปหน้านะครับจะมี การตะลุย ด่าน Egg Island นะครับ Egg Island นะครับอืมกับคนฟิลิปปินส์เหมือนเดิมนะครับโคโคดิโก้หนึ่งสองหนึ่งนะครับอืม อ่าวันนี้ก็ได้มาเล่น แบบนี้นะครับ พยายามหาคอนเทนต์นะครับอืม อืม เอ่อต้นต้นเกมนะครับผมใช้ตัว คาเมล่าเอ้ย Elf Camerawoman นะครับ แล้วก็ อืมก็ก็ wave ที่สามยังชิวๆเหมือนเดิมนะครับแต่ไม่รู้ว่า <laughs> เดี๋ยว ช่วงตอนที่ผมเริ่มอันนี้นะครับผม กะจะเอา โหมด hard นะครับแต่เอาโหมด medium ก่อนนะครับกลัวว่าโหมด hard จะไม่ได้นะครับเพราะผมไม่ค่อยมีตัวเยอะเท่าไหร่แต่ ที่ดูแล้วถ้าคอนเซปต์กับ คนฟิลิปปินส์โคโคดิโก้หนึ่งสองหนึ่งนะครับเขา ก็หนึ่งหนึ่งเลยเขาก็จะมี เออ จะมี จะมี laser car laser car นะครับ camera laser car camera นะครับ น่าจะใช่นะ หรือว่าผิด ก็ไม่รู้นะครับ เจอหลักๆก็ดูแค่ตรงนั้นนะครับ อันนี้แค่ อี พี แรกนะครับ เดี๋ยว อี พี สอง <laughs> ลากเพื่อนผมมาเลยนะครับ ก่อน อ่า เวฟที่ เวฟที่ห้านะครับ อืม ก็ยังใช้ Elf Camerawoman ในการ ในการเป็นช่วงต้นเกมนะครับ เป็นแบบ เป็น unit สาย carry นะครับ แล้วก็นะครับ ไม่มีสคริปต์ โอ้โห ไม่มีสคริปต์ที่เป็นดอนะครับ หลายคนสงสัยมาว่าทำไมไม่ทำดอ ผมทำดออยู่แล้วแหละครับ แต่แค่ เออมันยากเกินไปนะครับ ไม่ ไม่ได้แบบคลิปแบบนั้นหรอกครับ คืออยากจะลงนะครับ แต่ก็ไม่ลงสักที ไม่รู้เป็นอะไร สงสัยต้อง สงสัยต้องคอนเซปต์กับเพื่อนผมแล้ว กลัวว่าจะไม่ไหวนะครับ อัดไปแล้วนะครับ แต่มันอัดไม่ได้นะครับ เพราะเหมือนพื้นที่มันเต็มนะครับ แล้วก็อัดไม่ได้นานนะครับ ก็ อืม ก็อย่างที่บอกเลยนะครับ ยืนอยู่ตรงประตูที่ศูนย์หรือว่าที่หนึ่งแล้วนะครับ กำลังจะกดไปปุ๊บ เวลาหมดก่อนนะครับ เวลาหมดตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละนะครับ แล้วผมก็วิ่งไปปุ๊บ วิ่งไปแล้วก็ ไปตรงนั้นไปยืนหน้าประตูแล้วก็กำลังจะกดนะครับ อีกแค่นิดเดียวนะครับ ถ้าผมมีหนึ่งวินะครับ บอกเลย จบแล้วคอนเทนต์นะครับ แต่ไม่มีคลิปนะครับ จบแล้วคอนเทนต์ แต่ดูเหมือนว่ามันยากเกินไปนะครับ เวลาก็ต้องดูให้ดีนะครับ ก็ต้องรีบ เออ ก็ต้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องห้ามดูลูกแมนอะไรแบบนี้นะครับ อืม ก็ยากอยู่นะครับ ไม่รู้นะครับว่าดอจะมาตอนไหนนะครับ แต่ที่รู้ๆนะครับ คลิปหน้านะครับ ไม่ใช่ดออีกแล้วนะครับ แต่เชื่อนะครับว่าน่าจะเป็นดอแน่นอนนะครับ อืม อ่า ก็ เวฟที่เก้านะครับ ยังใช้ Elf Camerawoman ในการ carry อยู่นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ อืม ครับก็อืม ดูซาวทอยเล็ตที่มาเมื่อกี้นะครับ ก็จากกันได้อย่าง เรียบง่ายนะครับ และนี่บอกเลยว่า ตัวนี้อดีตเคยผ่าน น่าจะเคยผ่านหรือครับ ไม่รู้นะครับ แต่ แต่ตอนนั้นนะครับ คือตอนนั้นเป็นช่วงคริสต์มาสพอดีนะครับ ผมได้ Camera Woman นะครับ ก็คิดว่ามันดีนะครับ เล่นกับโคโคดิโก้หนึ่งสองหนึ่งอยู่ปั๊บ ผมก็บอกเขาว่า เฮ้ย ผมอยากแบบ อยากใช้ Camera Woman นะครับ แค่ตัวเดียวในการชนะ hard นะครับ โหมด hard ก็ชนะไปได้นะครับ อืม อ้าวแล้วทำไม อี พี นี้ผมไม่เลือก hard ไม่รู้นะครับว่า เดี๋ยวนี้นะครับ hard มันจะยากหรือเปล่าครับ เพราะตอนนั้นยังไม่เห็นจะยากเลยนะครับ ใช้แค่คาเมล่าตัวเดียวนะครับ แต่วางหลายๆตัว ใน เออในแมตช์นะครับ เขาน่าจะเรียกแบบนั้น อืม ก็ชนะไปได้อย่างใสๆนะครับ อืม ไม่มีหลุดไปสักตัวเลยนะครับ ก็ดีอยู่ คือตอนนั้นนะครับโคโคไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเขา ผมขอเรียกโคโคดิสโก้หนึ่งสองหนึ่งเป็นชื่อย่อนะครับ ว่าโคโคแล้วกันนะครับ เพราะเพราะในเกมปกตินะครับ ในเกม Roblox ปกติผมก็เรียกเขาแหละนะครับ ว่าโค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 อะไรแบบนี้ ซี โอ ซี โอ อะไรแบบนี้นะครับ อืม ก็ ก็วันนี้เขาไม่ได้มานะครับ อืม แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีปัญหาอยู่ดี เพราะอย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ได้ลงคลิปนะครับ เดี๋ยวผมไม่ได้ลงนะครับ อืม แล้วก็ บอส แล้วก็ไททันทีวีแมนนะครับ ก็ ดูเหมือนว่าจะได้อยู่หรือเปล่านะครับ น่าจะได้อยู่ นะครับ แต่นะครับช่วงที่ผมไม่ได้อัดวิดีโอก็เพราะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับ ไม่สามารถพูดได้ ครับ ผมก็วางเอลคาเมล่าวูแมนไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบเลยนะครับ อ่า วัน ศุกร์นะครับ ผมจะ ผมจะลงสองคลิปด้วยกันนะครับ เป็นคลิปตะลุยด่านเอกอีทแลนด์นะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับ กับ อี พี ที่หนึ่ง part สอง ในรอบแรกนะครับ เป็น อี พี ที่หนึ่ง ในช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ส่วน อี พี ที่หนึ่ง part สองเฮ้ยอ๋อมันสลับไปครับ ก็ อี พี ที่หนึ่งหมายถึงว่าเป็น อี พี ที่หนึ่ง part หนึ่งนะครับ แล้วก็ อี พี ที่หนึ่ง part สองจะลงช่วงประมาณ สามทุ่มนะครับ ก็ขออภัยนะครับที่ลงตอนนั้นเพราะ มันจะแบบถ้าลงต่อกันหนึ่งชั่วโมง มัน รู้สึกอะไรไม่รู้ครับต้องแบบเว้นๆกันหน่อยนะครับ อืม ผู้ชมจะได้ไม่ต้องดูแบบดู ลงปุ๊บลงปุ๊บก็แย่งดูแย่งดูอะไรแบบนี้ครับ ก็นะครับ เออคน คนดูนะครับ เออผมไม่เห็นจะมีใครคอมเมนต์มาสักคนเลยนะ อ่ะ ก็ นะครับ เดี๋ยว คือ เออใครที่มาชมนะครับ ล็อกอินเข้า YouTube แล้ว ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กับผมได้ พูดคุยเล่นอะไรแบบนี้นะครับ ขอเป็นคอม คอมเมนต์เกี่ยวกับ คิว แอนด์ เอ ได้ไหมครับ แบบ ผมอยากจะทำ คิว แอนด์ เอ นะครับ แต่ยังไม่มีใครอันนี้มาเลยนะครับ ก็อาจจะ ยาวนานเลยนะครับคลิปนั้น อืม ไม่ ไม่ได้ยาวนานนะครับ เน้นแบบ เน้นพูดอย่างเดียวนะครับ ไม่เน้นใน เอ่อ ในคลิปเท่าไหร่นะครับ อืม ก็เน้นพูดแบบ สมมุติผมนะครับ อ่า ถ่ายแบบนี้นะครับ สมมุติผมถ่ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับ คิว แอนด์ เอ ผมก็พูด แบบ ในหัวนะครับ มีคำถามอะไรก็ตอบตัวเองนะครับ ตอบไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ดูในรูปภาพนี้นะครับ อืม ถ้าดูในรูปภาพก็เล่นๆไปนะครับ ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรก็ปกติหมดเลยนะครับ แล้วก็นะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่เวฟยี่สิบห้าแล้วนะครับ อุ๊ย อ๋อ ยี่สิบหก เมื่อกี้ยัง ยี่สิบห้า อยู่ ผมลืมไปนะครับว่าผม auto skip เอาไว้ นะครับ ก็ เอ่อ คลิปอาจจะไปเร็วนะครับ อืม ก็ นี่ ไททันทีวีแมนจากการแค่ตัวปกตินะครับ ไม่ได้จากการกลาสเซส ทอยเล็ตนะครับ อืม ก็อีกอย่างนะครับ ใครที่อยากจะ เอ่อ อยากจะแบบ แอดผมเพื่อที่จะขึ้นคลิปนะครับ แอดได้เลยนะครับ หรือไม่ถ้าแอดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด setting ไว้นะครับ ถ้าใครอยากแอดผมนะครับ ให้เข้าไปที่โปรไฟล์ผมนะครับ แล้วก็ ถ้าแอดแล้วผมมัน แบบ ถ้าแอดแล้วไม่เห็นใจแอดได้เลยแสดงว่ามันไม่ขึ้นแจ้งเตือนของผมนะครับ ก็ทุกคนก็สามารถจะแอดใน เอ่อใน map ได้นะครับ โดยที่ผมจะ เออ setting ไว้ให้ทุกคนสามารถจอยเข้ามากับผมได้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากแอดกับผมนะครับ ก็จอยมาได้เลยครับ แล้วก็หาผมนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า อยากแอดอยากแอดอะไรแบบนี้ครับ ตามใจเลยนะครับ ที่อยากจะเรียกนะครับ แบบเรียกเป็นแมวก็ได้นะครับ อ่าก็ อ่า wave สุดท้ายนะครับ อ่าบอส อือหือบอสจัดการไปได้ง่ายๆนะครับปู ชนะแล้วนะครับ อืม ง่ายนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับกับ challenge ใช้แค่ตัว Legendary นะครับ อ่า อืม ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะตะลุย ด่าน X Island นะครับ ก็ เดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ